ผลสลากรางวัลงวดวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออก 100994 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 093 และ 776 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 834 และ 984 เลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออก 84 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ